เอา แม่
มื้อซ้ายนี่อันลูกส่วนมะฮุงมาแล้วก็อัน จิมาแกงผักแซวคือผักไส้ไก่เลย น้องเอามาฝาก น้องสาวมาฝากมาแกงสุ่มกันมื้อซ้ายนี่ เข้ากับไปส่วนคือกันเราค่อยมาก่อนค่อยมาเฮ็ดแกงท่าเข้า ผักไส้ไก่เดใส่ผักเน่าเลย น้ำแกงก็มีแต่อัน ตำหอมแดงกับมะเขือแห้งกับกะปิหน่อยหนึง บุยซีนมีป่าเนี่ยแกงใส่ปลาแดกละละ แกงกินมื้อไส้ฮอนๆนี่นี่ ผักนี่น้องเอามาฝากคือซื้อมาแล้วที่เขาก็เฮ็ดเป็นมัดนะสิแกงทั้งมัดนี่แหละ ถ้าเอาบ่แกงทั้งมัดนี่มันคนกันมันยุ่งแล้วกินยากอันนี้เขาก็จิใจกินเป็นการเป็นการ ผักไส้ไก่เฮ็ดเป็นมัดสิแล้วก็มีผักเน่า แกงใส่ปลาแดกละละมันมันฟดแล้วก็เอาปลาแดกใส่เอาแป้งนัวใส่เอาผักใส่เท่านี้แหละ แกงกินมื้อไส้ฮ้อนๆ แกงใส่ปลาแดก
ตอนท่านแม่
เพราะบ่มีซีนมีปลายังใส่เขาแกงใส่แต่ปลาแดกก็ ใส่หลายนิดนึงแหละ
ละ
แป้งนัวใส่นิดนึง แล้วก็ เอาผักใส่ไป ใส่เป็นมัดเป็นมัด คือผักเน่า ผักเน่านี่ก้านมันใหญ่ก็บ่เฮ็ดเป็นมัดละผักเน่านี่เก็บหลังบ้านนี่ใส่ มันหอม แต่ผักนี้มันจีขมเด้ ผักไส้ไก่นี่นะ คนบ่มักขมก็บ่กินแหละ คืออันฮอตเสียก็จะบ่กินละว่ามันขม แต่ค่อยนี่มักขม เราเคยกินมาแต่น้อยคุ้นเคยกับรสชาตินี้ แล้วก็ว่ามันแซ่บมันขม บ่มักขมก็บ่กิน เปื่อยไล่มันกันแล้ว จาง จางกระเลือกน้ำปลาซะ เบิ่งกระสุกมันก็พอเข้ากัน อืม ผมซื่นใจฮอน อันเขาเฮ็ดเป็นมัดอย่างนี้ก็เพื่อว่ากินง่าย มันก็แกไม่ตอกออกแล้วก็เอาไก่แขนถ้วย ไม่ตอกนี่มัดก็พอ กำนี้เราพูดกินเอา มันจะแข็งเลยถ้าเขาเด็ดกับอะไรอย่างก็เลยเฮ็ดจังซี่กินง่าย ถ้าคนบ่มักข้มก็ บ่มักแล้ว ยังฮอดเสียสิก็บ่มักแล้วข้มนะแต่เฮานี่ กินมาแต่น้อยเลยมัก เจียวมักเลนมื้อเช้า เนาะ หน้าหอนกันนะ